สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ MSRKZ นะครับผมแล้ววันนี้ก็อยู่กันในแบบ obby จักรยานนะครับ ดูตัวละครผมดีมันทำหน้าเหมือนไม่อยากเล่นเลยนะครับ ช่วงนี้ผีหลอกวิญญาณหลอนกำลังฮิตนะครับผมเห็น map จักรยานผมก็ พาท่านผู้ชมมาเล่นกันเลยนะครับดูดิ ทำไมตัวกูเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก
จริงๆผมก็แต่งมาน่ารักเลยนะ มา เราปั่นกันเลย ง่าย นี่อันนี้อะไรนี่โอ้โอ้เอ้ยแผ่นอะไรวะเนี่ยเกือบไปแล้ว อ้าวโอ้เกือบไม่ถึง อันนี้โอ้โห ปั่นยังยากอยู่เลยยังต้องมีช่องๆแบบนี้เหรอ มาลองดู obby อะ obby จักรยาน ไม่ยากหรอมั้ง โอเคไม่ยากหรอกมั้ง2ตัวแล้ว ชึบ โอ้โหเบรกยากด้วยไง แล้วตายทีหนึ่งจักรยานเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆด้วยนะท่านผู้ชมเห็นปะ ชึบ ชึบ โอเค เริ่มเกิดการเรียนรู้แล้วตอนนี้ ฮึบ ง่าย โอ้โหนั่นแผ่นอะไรวะเนี่ย แต่ผมว่าง่ายอยู่ เราก็แค่ไปตามวงมัน ทำอะไรผมไม่ได้หรอกไอ้ของแค่เนี้ย อันนี้อะไรเนี่ย จุดพักใจ ว้าวเดี๋ยวเลี้ยวผิดเอง <laughs> เลี้ยวผิดเองขอโทษทีขอโทษที คือด้วยความที่มันเป็นจักรยานนะท่านผู้ชม มันก็จะ เบรกยากนิดนึง จักรยานไร้เบรกก็เงี้ยแหละ มันยังมีอีกกี่อันวะเนี่ย โอ้โหมีอีก2อัน3อัน ได้อยู่ จักรยานสีแดง แล้วก็กระโดดไปได้เลยปะเนี่ย นี่แล้วก็ทวนทางนี้นี่ โอ้ไม่ยากไม่ยาก อันนั้นเอ้ยชื่อใครมันตกลงไปน่ะไปแล้วจ้า โอ้โหทางแบบนี้ เฮ้ยมีเลเซอร์ข้างบนหัวด้วยเหรอ ท้าทายดีนี่หว่า เอาง่ายดิครับโอ้โหยังง่าย ไปแล้วว้าว อะไรของกูวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง เราต้องใจเย็นๆนะ กูบอกให้ใจเย็นๆมึงไปกันหมดเลยนะ เชฟ โอ้โห มันจะยากนิดนึง เดี๋ยวผมว่ามันมีวิธีการโดดอยู่นะ เพราะว่ามันสลับฟันปลาให้เราอะ เดี๋ยวนี่มันต้องกระโดดฟันปลาได้ใช่ไหม มันกระโดดฟันปลาได้เว้ย ไงเกิดการเรียนรู้พวกเองอะหลงกลมันแล้วไอ้พวกน้องไอ้พวกเด็กเล็ก พี่มันผู้ใหญ่อะ ฮึบ วู้ฮู้ วู้ฮู้ อย่าตกนะเว้ยกูมาตั้งไกลนะเว้ยฮึบ เฮ้ยป่ะง่ายเห็นไหมง่ายโอ้โห ง่ายเกิน ง่ายเกินง่ายเกิน เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำเซียนไงไอ้คนทำเซียน ทำเซียน ไปซะแล้วทำเซียน ขอไม่เซียนดีกว่า เฮ้ยถึงแล้วนี่วะเนี่ย ชึบ โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยว อันนี้อะไรโอ้ โหโอ้โหต้องเบรกด้วย คนมันเซียนอ่ะโทษทีไปแล้ว โอ้ยอะไรอ่ะตกใจเลยเอ้ามึงมีบนพื้นเหรอเนี่ยงั้นก็รีบไปนะผู้ชม งั้นเราต้องดูด้วย ใจเย็นๆใจเย็น แล้วต้องคอยดู ถึงแล้วใช่ไหม โอ้ง่ายเว้ย มึงทำอะไรของมึงเนี่ย จักรยานสีเหลืองแล้วตอนนี้นี่โดดทางนี้ นี่โดดอย่างนี้นี่โดดอย่างนี้ดู ชิลปาซอ อะไรนะด่านแบบนี้ ก็แค่ปั่นซิกแซกใช่ปะ ชับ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  โอ้ยบนหัวเหรอ บนหัวนี่คืออะไรโอ้โหมันมาสุดอะ มาทางนี้ โอ้ยอันนี้แนวยาวเหรอ แนวยาวก็ชิดซ้ายอย่างนี้อ่ะ แล้วก็รีบปั่นไป <laughs> รู้ชะตากรรมรู้ชะตากรรม ชิดขอบ หลบมาทางนี้นิดนึง โว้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  แล้วก็ชิดขอบไม่ชิดแล้วไปแล้ว อันนี้คือปั่นอะไรปั่นขึ้นไปง่าย ง่ายหมดอะตอนเนี้ย ง่ายเห็นไหมโอ้ ง่ายจริงง่ายจริง อันนี้ไปทางไหนนี่ โอ้ไอ้ล่องๆแบบนี้อีกแล้วมุกเดิมเดิมอีกแล้วเนี่ย มุกเดิมๆกูก็ล่วงโอ้ มันเบรกยากอ่ะ แล้วก็ไปทางนี้ดีกว่า ขวาร้ายซ้ายดี ดีมาก ดีสุดๆโอ้โห ดีที่สุดแล้วไปแล้วจ้ะนี่ โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหทางยาว ทางยาวทางใหญ่ ว้าวโอ้ยเอ้ยเมื่อกี้มันโดนจักรยานแต่ไม่เป็นไร มันอาจจะแพ้เสียงเราก็ได้นะ
Huh?
<laughs> นะทางนี้โอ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 ้ยปั่นได้เลยนี่มันเนี่ย ไปแล้วจ้า เพื่อนเอ็งไปผิดทางเหรอเพื่อน เอาล่วงไปแล้ว อันนี้จะปั่นรวดเดียวไปเลย พูดอะพูดได้ไง มันไม่น่าจะยากนะเว้ยโอ้ย อึ๊บ ค่อยๆไปเบคอน ค่อยๆไป ค่อยๆไปเบคอน อย่ารีบนะเบคอนนะ ผีหลอกวิญญาณหลอนเขาไม่รีบหรอก เออเบคอนมันเป็นนะเนี่ย ไปสิเบคอน ไม่ไปคุณยกล้อไปแล้ว ไงนะถึงก่อน โอ้ยอันนี้ทางใหญ่กว่าเมื่อกี้อีก ผมว่าง่ายกว่าเมื่อกี้อีก ทำไมพูดทีไรมันต้องเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอะ ว้า <laughs> ตกมุม จักรยานสีน้ำเงิน ถึงแล้ว อะไรที่ง่ายๆแล้วก็อย่าทำให้มันเป็นยากเข้าใจไหม โอ้ยอันนี้ง่ายเลย อันนี้ยังไงนี่ เดี๋ยว เมื่อกี้กดกระโดดมันไม่ไป โอเคไปแล้วไปสักไกลเชียว เบรกไม่อยู่อ่ะ เรียบร้อยโอ้ ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ อ้าวไอคนเซียนอ้าวคนเซียนไปอีกแล้ว เรามันก็เซียนได้นะแล้ว อย่าพูดเยอะเลยอาย เชิบ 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 ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอเค อันนี้ก็โดนสลับฟันปลา โอ้โห โดดมันไม่ได้คิดอะไรเลยแต่จริงๆผมคิดทุกฝีก้าวเลยนะ เออ เชิบ เชิบ เชิบเรียบร้อย อันนี้ต้องไปยังไงเนี่ย มุมมันเอียงไปทางนี้อ่ะนะขอลองหน่อยดิ อ๋อมันมีมุมอยู่นี่ไงแต่มุมมันค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึง ตรงนี้ก็มีมุมใช่ไหม เห็นป่ะมันมีมุมอยู่เราต้องแบบ ค่อยๆซิกแซกไป ใจเย็นๆนะ ว้าว เบคอนเราต้องใจเย็นนะเบคอน เบคอนใจร้อน โอ้ยเบคอนเฉียว เบคอนเฉียวเฉียดตาย เนี่ยตรงนี้แหละ โหเบคอนไปนู่นแล้ว ขอไปมั่งดิโอ้ย ว้า โดนพอดีเป๊ะๆเลยนะ โดดโชว์หนึ่ง step อ้าว หนึ่ง step จริงๆด้วย โดดโชว์ โดดโชว์เลยโดดโชว์เลย อันนี้มายังไงดิ อ๋อมีแทงไส้กรอก คอยหั่นเรา คอย แกล้งเราแต่ก็แกล้งเราไม่ได้ อันนี้อะไรวะเนี่ย ห้ามโดนใช่ไหม โอ้โหเริ่มยาก ชึบ ชึบ มันก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอก ถ้าเราตั้งใจนะ แล้วก็โดนไป <gasps> อย่าโดนเชียวนะ ออกมาทางนี้ โอเคโอเคโอเค let's go อันนี้เขาวงกตนะ โอ้ง่ายอะง่ายเบคอนเจออีกแล้ว เรียบร้อยเบคอนใจร้อน โอ้ step แบบนี้อีกแล้วเหรอ step คนช้าอย่างเงี้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห อะไรวะเนี่ยต้องสลับไปใช่ไหม ถึงกับเงียบเลยตั้งใจเล่นแบบบ้าเกม อันนี้ซิกแซกไป จักรยานผมนี่แบบ ชำนาญ ผีหลอกวิญญาณหลอน โอ้วันนี้เรามาได้โคตรไกล 50% แล้วท่านผู้ชม ขอจบไปที่ 50% แล้วกันเนาะไอตัวละครผมมันจะไม่มองหน้าผมเลยดูดิ มองหน้าหน่อยสิ ก็เป็นไงท่านผู้ชมสำหรับในวันนี้นะครับมันก็มีการจับเวลาปาไป16นาทีแล้วด้วยตอนเนี้ยแล้วผมก็มาถึง 50% แล้วด้วยเยอะอยู่นะ ผมขอจบไปเลยแล้วกันนะครับด่านหลังๆก็คงจะยากแบบ ยากมากเลยแหละผมว่าก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบนะท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเราด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้านะฮะจะเป็นเกมอะไรหรือจะเป็นแมปอะไรใน Roblox ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม